แล้วยังไงถึงได้มาทัวร์ด้วยกันกับพวกพี่ๆทัวร์ผมขอท้าความนิดนึงก่อนสมัยก่อนนะครับมันจะมีทัวร์ของเครื่องดื่ม M150 จะเป็นทัวร์ที่หนึ่งปีเนี่ยทัวร์กันประมาณสี่สิบทัวร์สี่สิบครั้งไปทุกจังหวัดทั่วประเทศจะเป็นทัวร์ที่อ เป็นงานล้อมรู้เหลืองๆแล้วเวทีใหญ่มากเราเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของแต่ละจังหวัดนั่นแหละบอกได้เลยว่าเราพูดเลือก m อ็มทัวร์เนี่ยเป็นหลายเทปเหมือนกันแล้วทแต่ละคนมีประสบการณ์ที่ดีกับคอนเสิร์ตมากเป็นคอนเสิร์ตของคนดนตรีตัวจริงอ่ะใช่แล้วเออแล้วน้องๆมาได้ไงอ่ะใช่แล้วน้องๆมามาทัวร์กับเราพวกเราได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นวงของรุ่นใหญ่หรือว่าใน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 สายร็อกนะครับในสายอะไรเนี่ยจริงตอนนั้นเหมือนกับว่าที่ m อ็มวบเวงเปิดอยู่ก็คือเป็นวงของแบ็กอัพของ ของดาทั้งทีมงานนะครับทีมงานดานทีมเชี่ยงดาใช่ผมก็เห็นเราอยากเล่นจังเลยอะไรเงี้ยเล่นเปิดก็ได้ตอนนั้นอ่ะเราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยแบบคือแค่อยากจะมีพื้นที่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวแค่อยากคือไปพูดง่ายๆว่าไปขอเขาเล่นไปขอเขาเล่นใช่เราแค่อยากจะมีพื้นที่แล้วเราอยากเล่นดนตรีอ่ะพี่ไม่เอาค่าตัวเนี่ยนะไม่เอาค่าตัวไปขอเขาบอกว่าพี่ผมขอเล่นเลในไมค์ครับคุยกับพี่แฮกอะไรเงี้ยพี่เขาก็แบไม่ซีเรียสเขาอยากให้น้องๆได้ได้มีประสบการณ์ ใช่ครับก็มวยการลุกคนลุกคนลุกเออเียแม่งได้วเพราะว่าแฮกเนี่ยเป็นแฮกมือต้าวงแฉะนะครับครับใช่ถ้าพูดถึงว่าเขาก็มีเขาก็อาจจะมีความเป็นอีโก้อยู่ได้เหมือนกันนะแต่เขาก็โอเคโอเคครับก็ไปขอเขาเล่นแล้วก็ไปเล่นเจ็ดงานแรกแล้วเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจทีว่าจะได้ไปต่อไหมไปขอเขาเล่นเจ็ดงานแรกใช่ใช่ก็เป็นบุญกูละใช่ใช่หล้วจากนั้นกูก็ไม่รู้ละใช่เออเฮ้ขอเล่น ได้เจ็ดงานนี่ถือว่าดีมากแล้วดีแต่เขาออกคารถให้ที่พักใครก็คือจริงๆแล้วเขาก็ดูแลเราเหมือนเราเป็นศิลปินคนหนึ่งเลยว่าเราก็พักเหมือนกันนะพี่เรากินเหมือนกันกับศิลปินพักที่เดียวกันอะไรยเงี้ยครับแต่งานแรกจำได้เลยนะว่านั่งรถตู้จากกรุงเทพอะไปขันใหญ่ เลยเรารถตู e, s <S no? ้ค oh oh ันเดียวรถตู้ค oh oh. ันเดียวขอแม่งเต็มเลยข้างหลังสเตจคนเดียวสองคนเองตอนเนี้ยตอนนั้นอ่ะแบบสนุกดีครับปอนชาแม่ปอนชาโอ้โหออกกันดอกกลางคืนอ่ะกลางคืนขอดข้ามอ่ะแล้วไปถึงนุ่นเช้าอ่ะนั้ตอย่างแบบนี้เลยโอ้โหพิถีพิถันเลยโอ้โหแต่สนุกสนุกมากที่สุดมากโอ้โหพูดพูดใหย่เดินทางไล่กันเป็นลป้อมแบบตะคิวเปมนกินไงนั่งนานารก็เจอเดินนะไอ้ตาล